สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ
ปู่พระนี้
สวัสดีครับผมมาพ้อกันคือเก่าครับช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal นะครับเนาะ
นะครับ กับท่านอาจารย์โสวัตมาพุทธองนะครับท่านภูปัญญานะครับก็มาแล้ว
อ่ามื้อนี้มาพ้อกับ พระเอก หมอลำนะครับเนาะพระเอกพระเอกดังครับหมอลำ
นะครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับผม
แซกโกสินชัยปุ๋ยวงศ์ครับ
คือ ตามนิมิตของ
ครับนี่
ท่านพระอาจารย์สัญชัยนะครับว่า
วันนี้ถือโอกาสครับได้มาเอ่อร่วมงานบวงสรวงปู่พระเหล็กครับกับ
องค์ปู่ปู่องค์ดำ พระละเหล็ก
อ่าเพลงปล่อยออกไปก็คือเพลงบูชาปู่พระเหล็กนะครับกับ
ท่านชอบเสียงพิณเสียงแคนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ คณะอาจารย์โสวัตกับพ่อน้อยทีมงานนะครับหมอพิณหมอแคน
ฝากน้ำพี่น้องเด้อละครับ ฝากช่องอ่าพ่อใหญ่กานต์ Channal
ผลไม้เจโตก็จะมา
พ่อใหญ่กานต์ Channal
นะครับผม
เป่ามาเล่น
อันนี้พี่สาวครับ
ครับแล้วก็มีนางเอกสาวหมอลำครับผมนี่สุดสวยครับผมนี่
ถวายนะครับวันนี้ แล้วก็เพื่อที่จะพี่น้อง
ค่
ครับ
ได้ร่วม
ะ
ผม
สนุกกันด้วยนะครับ
สวัสดีพี่น้องป้องปายช่อง YouTube พ่อใหญ่กานต์ Channel นะคะน้องแหม่มบัวสวรรค์วันทูค่ะจาก
ครับผม
ทางท่าน
ประถมบันเทิงศิลป์นะคะฝากช่อง YouTube ของน้องแหม่มด้วยก็โกสินชัยด้วยนะคะเพราะน้องแหม่มนี่เป็นบัวสวรรค์
พ่อน้อยทีมงานก็มาถึงแล้วนะครับ ทีมงานก็มาแล้วอาจารย์โสวัตก็มาแล้ว
Channel นะคะ
อันนี้โกสินชัย Channel นะครับ
ค่ะฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ฝากคุณพ่อนำแล้วก็ฝากแฟนคลับแฟนเพลงของคุณพ่อการนำนะคะ เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูกดติดตามให้ลูกให้เต้าในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมทั้งสองท่านนะครับเนาะพระเอกนางเอกหมอลำครับผมกำลังฮิตกำลังดังครับผมเข้าไปกดติดตามช่อง
ครับ
YouTube เพิ่นใดเด้อครับเด้อครับผมสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับสำหรับพิธี นะครับอัญเชิญัและบวงสรวงแอลกอฮอล์
สวัสดีคร บ
นะครับให้เข้ามาใน
ครับผมสวัสดีอีกรอบครับผม
งานนะครับ
มาพ้อกันคือเก่ามื้อนี้
ใช้ มาตรการ social distancing นะครับ
ช่องพ่อใหญ่กานต์ Channal นะ มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์เอา เครื่องเสียงมาซอยงานบุญครับงานบุญงานวัดงานบุญเนาะ เอองานวัดงานบุญมื้อนี้ครับวัด วัดหม่องเก้านี่แหละครับวัดป่ากุดนำค่ำเนาะ วัดป่ากุดนำค่ำ อ่า ตำบลกุดประดุกครับบ้านกุดประดุกตำบลกุดประดุกเนาะ อำนาจเจริญครับจังหวัดอำนาจเจริญอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ เออมื้อนี้มีงานบวงสรวงคือเก่าครับงานบวงสรวงหลวงปู่พาราเหล็กพญานาคครับผมพญานาคเนาะ
ครับท่านที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับถ้าหากว่า ยังไม่ได้รับประทานอาหารก็
อ่าพญานาคหลวงปู่พญานาคครับ
เรียนเชิญที่ โรงครัวเลยนะครับ
อ่าเจ้าภาพโดยผู้กำกับ
มีจุดให้บริการอาหาร
เป็นท่านเป็นผู้กำกับสภ.เมืองอำนาจเจริญนะครับเนาะ
น้ำดื่ม วันนี้ก็เดี๋ยว การอนุรักษ์จากทางี
แล้วก็ม ประธานกลุ่มแม่บ้านสตรีจังหวัดอำนาจเจริญนะครับนะ
ท่านจ่าสิบโทวันทีนะครับท่านเอา
อ่าแล้วก็มี
มาบริการพร้อมน้ำดื่มอีกสามสิบแพ็คนะครับ
อ่า นางรำจากอำเภอชานุมานครับ
มาให้บริการพี่น้องที่มา
มาบวงมารำบวงสรวง
ร่วมงานในวันนี้
แล้วก็มีหลายๆนางรำครับที่เข้ามารำ
นะครับพร้อมชุด คัดกรอง ไฮโดรเจนเพอร์ออกซิดนะครับ
บวงสรวงครับผม รวมถึงตะกี้เนาะไอ้ หมอลำชื่อดังครับ แซกโกสินชัยปุ๋ยวงครับ อ่าแซกโกสินชัยปุ๋ยวงเนาะหมอลำซิ่งครับผมพร้อมครั้งนางเอก นางเอก หมอลำซิ่งของปฐมบันเทิงศิลป์นะครับเนาะตะกี้ได้แนะนำโตไปนะครับเนาะ อ่าได้แนะนำฝากช่องพยาการพร้อมเนาะ ได้แนะนำฝากช่องพยาการพร้อมครับ นี่ครับตอนนี้คน กำลังจะเริ่มเข้ามาครับเพราะว่าเริ่มพิธีการเก้าโมงครับเริ่มพิธีการเก้าโมงเนาะ
ครับ ท่านที่มาร่วมงานนะครับก็ขออนุญาตเรียนประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับงานนี้
อ่า ผู้คนกำลังรวมเข้ามาแล้วก็
เราจะมีพิธีอัญเชิญนะครับองค์ปู่
เอ่อ
องค์ดำพาราเหล็กนะครับ
รักษาระยะห่างน้ำนะครับเนาะใส่ผ้าแมสป้องกันโควิดสิบเก้าน้ำครับเนาะเฮ็ดตามมาตรการในส่วนของอสมในส่วนของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็มาควบคุมดูแลนะครับเนาะ
มา สถิต ณวัดป่ากุดน้ำคำและจากนั้นก็จะมีพิธีบวงสรวง นะครับ แล้วแต่ละท่านก็จะได้
อ่ามื้อนี้มีงานบวงสรวงมื้อนี้ครับเนาะครับเนาะนี่ครับแซกโกสินชัย
กราบ ไหว้ นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
อันนี้แซกโกสินชัยนะครับนี่
นะครับเพื่อความแข็งแกร่งนะครับ
นี่ครับนี่
ในวันนี้ ท่านอยากรับประทานอาหารนะครับก็เชิญที่โรงครัวเลยนะครับระหว่างรอก่อนจะ
แซกโกสินชัยปุ๋ยวงครับในส่วนของ
ถึงพิธีนะครับรอ
หมอลำ
สิบนาฬิกาเก้านาทีเราจะเริ่มพิธีกันนะครับ
หมอลำซิ่งครับหมอลำซิ่งครับผมนี่ อ่าหมอลำซิ่งเนาะ
ก็ตามอัธยาศัยนะครับบริการตนเองมาถึงวัดแล้ว
อ่าถ่ายคู่กับ
ก็ช่วยตัวเองได้นะครับ
ประธานชมรม สตรีแม่บ้านจังหวัดอำนาจเจริญครับ คุณแม่พุทธรักษาครับคุณแม่พุทธรักษาเนาะ เนี่ยกำลังซ้อมล่ำกำลังซ้อนซ้อมกันอยู่ก็มีครับ นะครับนะ นี่ครับ นี่ครับหลวงปู่เตียนชัยนะครับเนี่ย
ลำดับต่อไปนะครับกราบนิมนต์พระครูวินัยทรอนุชาอธิปัญโยเจ้าอาวาสวัดดานพระอินทร์อำเภอนิคมคำสร้อยหรือว่าพระอาจารย์พลวัดดานพระอินทร์นะครับได้จุด เทียนพิธี ครับ ลำดับต่อไปนะครับขอกราบนิมนต์พระ อาจารย์เดือนชัยครับทำพิธีเปิดภูมิขอกราบนิมนต์ครับ
อริยสัจมตานี่คือวัด
ก็ตอนนี้หลวงปู่เตียนชัยกำลังเปิด
อริยันโตสัมพุทโธพรหมทะมังโยดีชั่วอยู่ที่ตัวใครตัวมันบาปบุญคุณโทษเกิดที่ท่าอุตตตาปริมาณจิตตังปกิเลสจิตตังปุริโตกิตสติสมาธิปัญญา
สวดเปิด เบิงเบิงเนตรนะครับเนี่ย หลวงปู่เตียนชัยนะครับเนาะ
ผู้พูดผู้เทศผู้เสกผู้บรรยายรู้เวลาเวลารู้หน้าที่ปรมาตะสุปตนที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าวาดนิมนต์มาปรมัตตะสุปรมาตองปักกัญญาโต โสธายะปริยทานังปรมัตตสุปติเสร็จงานนี้แล้วขอให้ร่ำให้รวยปักกตะลูกหนึ่งทกสเด้อ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งครับในจังหวัดอำนาจเจริญ เนาะครับเนาะ ตำบลกุดประดุก หมู่บ้านกุดประดุกครับ
ปรมาตานิมัตหนีทั้งด้านเด้อปกรยาตนชนมาตูกู้ยืมมาก็ให้หมดหมดปรมาตายศสาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งก็ให้เพิ่มทั้งพระทั้งโยกสาธุ
อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเนาะ ที่มีพระศิวลีมากที่สุด ในภาคอีสานครับ แล้วก็มีหลวงปู่พาราเล็กครับพญานาคเนาะ
พุทธังเปิดธรรมเปิดสังฆังเปิดปริยเปิดโสเปิดกตูปูญาปนัญญาตามกรสอนอ่อนมุกตอน
อ่าเพิ่ง จะเปิดมื้อนี้ครับลำบวงสรวงเนาะ ลำบวงสรวงไปหลายรอบแล้วครับ
พระตั้งกองทั้งหมู่มั่งสมเก่าเอาสมมกเตียงเยี่ยนน้ำพอกรน้ำคู่มาปรมาตนบริเดินบริเดาเยี่ยทั้งหูทั้งตาทั้งจิตทั้งญาณปรมาเติด
มื้อนี้เปิดอย่างเป็นทางการครับมื้อนี้เปิดอย่างเป็นทางการเนาะ อ่าโดยมีแอดมินหนึ่งหนึ่งนาค่าคน
เกิดกับบริใส่ปรมาตาผ้าดำดำคำใหญ่ๆปัจจัยใส่ย่ามใส่ตู้ไม่ได้กรรมการจะโกงอรยโตโสปกระตอนมากรรมโตโสปกระต่อยเด็กหน่อยสิมังงัดไปสื่อมาสู่
คนหัวหนักครับ คนหัวหนักกับเขามาเนาะ อ่าเขามาร่วมพิธีนำนะครับเนาะมีหลายๆท่านครับที่เขามาร่วมพิธีเนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาครับ
ทุกปรมาตามใส่ยางมันนี้กลัวปรับธนาคารแก่บ่ได้เขาจะเป็นคนเอาของเข้ามูลฮะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เขามาร่วมพิธี นะครับเนาะ อ่า
ตะกะลี่ตรงกลางปรมาตาชุดมากระเตือนเถิดมากระตามีรอยหลักพระลานการมาตาเอามากินมาท่านี่ละปูญาเอ้ยมาเมื่อนี้ขอในเด้อ
นี่ครับ
กุลุมปตุมังพันเตปุกกะลังกังกึงรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ครบเข้าโต
แปด เก้าสิบขอให้พรทิพย์สิบประการนี้จงมีแก่เราท่านทั้งผู้ให้ผู้รับตั้งพระตั้งโยมโสมินาตังสรนังกัจจามิเจ็ดหกสี่เจ็ดหกห้ากับมันออกสิบห้าไปเรื่อยอย่าละกันเดือห้าน้อยปล่อยปะโตโสมิ
อ่าเจ็ดหกสี่เจ็ดหกห้าว่าสั่นพี่น้อง
ตุ ทุสรังกะตัวรวยๆปะกะโตมิโสมิมานะโมปะกริยตะสุปไตยผู้เปิดให้แล้วปะกะตาสาก้าเป็นผู้ป่าผู้เบาสู่เจ้าที่ผู้ฟังตั้งมัดตั้งมามานี่ยูโรดอลลาร์
หวยรัฐบาลกับหวยรัฐบาล หลวงปู่เทียนชัยให้ หวยรัฐบาลครับ ซื้อลอตเตอรี่เอาเด้อพี่น้อง
หมันหมันโอปัญญติอีนโตโสนักเตเปิดตริยตาพุทธเปิดธรรมเปิดสังฆเปิดอริยโตโสโกโกระยติอีนโตโสปรมาไต ปรมาตาสุนกันวิสัพโรมากะอาหันปะโกโกมะกะตะโทนานะอริย
ก็
สวัสดีครับผม
มอบปัจจัยให้กับทางวัดห้าหมื่นบาทนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมหนึ่งนาคานะครับอยู่กับ
แล้วก็
พ่อกานต์ Channal นะครับ
ท่านรับปากว่าจะมา
วันนี้เรามางานบวงสรวงพ่อปู่พลาเหล็กนะครับ
ดูแลนะครับ ไม่รู้ว่ามี
ครับผม
อยู่ที่
วัดไหมที่กุดประดุกนะครับ
เขาเรียกว่าวัดป่ากุดน้ำคำนะครับ
กราบขอบพระคุณ
ครับผม
ซึ่ง
ท่านเลขาสังคโยธรรมกุล
พิธีเพิ่งเสร็จไปนะคุณพ่อนะครับฝากช่อง
ครับ
วัดที่แห่งนี้
นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องคุณพ่อด้วย
นะครับ
ครับผม
คุณพ่อทำคอนเทนต์เกี่ยวกับมี
ใครจะไป วันนี้
อ่าการเกษตร
การเกษตรนะครับอ่
การเกษตรแล้ว
วันนี้มีโรง
า
ก็วิเป็นวิถีชีวิต
ทานนะครับ ก๋วยจั๊บนะครับ
อ่าของคนอีสาน
อ๋อ
วันนี้พระท่านกำลังฉันอยู่
อ่าเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
ท่านสุทโดพิญญกุลนะครับนอกจากมี
ฝากช่อง YouTube คนหัวหน้าคุณหนึ่งนาคาด้วยครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
วัตถุเทศนะครับ
ครับผมหนึ่งนาคาครับผมฝากฝากไว้ด้วยนะครับผมช่อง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 
มี ญาติทองแล้วนะครับ ผักก๋วยจั๊บนะครับ
เพจดังครับผมครับผม
ทอง วันนี้
ครับผม
ปีนี้
ครับผมต่อนะครับเนาะ
นี่อย่าลืมอย่าลืมเอาช่วย พูดช่วยหน่อยพี่เจ
ครับผมเนี่ย
นี่เจนะแฟนแฟน
นี่นี่นะผู้ช่วยครับผม
พ่อการพ่อการเออ
พ่อการ Channel ครับผม
เออไปติดตามด้วยนะครับให้ครบ subscribe สักแสนคนเลยนะครับ พ่อการบอกว่าทำเกษตรเกษตรส่วนมากเป็นแบบไหนพ่อการเป็นอ่า ปลูกของหรือเกษตรพอเพียงปลูกข้าวอ่า
อ่าปลูกข้าว ข้าว
เอ่อพ่อการอยู่ที่จังหวัด
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญนี่เออฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืมไปกด subscribe นะครับกดไลค์แล้วก็กดแชร์ของพ่อการด้วย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวพี่น้องก็ไปเด้อทางโลกขั้ว บ่ว่าสิเป็น ก๋วยจับนะครับผมได้พาต้นร้อยมานะครับพอหน่อยยังไม่ละที
นี่ครับที่ลำตะกี้นะครับเด้อถ่ายลง YouTube ครับผม
ครับ ของแม่แอนนี่นะครับกลุ่มเครือข่ายพลังสตรีพัฒนามาเจริญกลุ่มลูกชิ้นทองกลุ่มลูกชิ้นทอดจากกุศลสามปู
ครับ งามครับงาม ครับผม
มีที่มาที่ไปที่ไปเบิ้ง
อันนี้ ลูกชายของพ่อพ่อหน่อยพินงามนะครับเด้อ
มีทีที ศึกษางานหลายมอง
อ่าครับมือพินดังจังหวัดอำนาจเจริญครับเนี่ยอ่าที่เคยไป
อยากกราบไหว้นะครับ เรียนเชิญเลยนะครับดอกไม้เทียนนี่
เอ่อช่องเจ็ดมาแล้วเนาะ
นะครับพี่น้อง
ครับ
ครับผม
ไหว้สักการะ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
ลงท่านอยู่ทางโลกทั่วนะครับ
ฝากช่องไว้นำ
ท่านเลขาสุขด้วยก็จะมีเป็นครับ
จักสิว่าจังได
บ่เป็นหยังดอก
เลขาทีนะครับกระทรวงคมนาคม
ครับกะเป็นคนเว้าบ่เก่งเนาะครับกัน
เพื่อสนับสนุนมาเต็มที่ทั้งลงท่าน
ตื่นขึ้นมายาวอย่างเดียวเลยครับ แต่ละมื้อกะจังไดก็ฝากช่องนำเด้อครับเด้อ
นะครับเพราะว่า ก๋วยจับ น้ำสามสิบแพ็คนะครับเครื่องดื่ม
ครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับผม
วัดอุณหภูมินะครับ
ครับผมนี่พ่อน้อยครับผมพ่อน้อยครูพินนะครับเด้อ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับมืออันดับหนึ่งจังหวัดอำนาจเจริญครับนี่พ่อน้อยครูพิน นะครับเนาะฝากลูกศิษย์ลูกหาได้ครับมาเรียนรู้ได้ครับเกี่ยวกับพินนะครับเนาะเสียงพินเสียงมวลครับ
เงาเงาออกกันเงา
ขอบคุณหลายๆด้วยครับพ่อ
ครับครับครับ
อวยอวย
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ
นี่ครับถ่ายกับน้องนางล่ำนะครับเด้อ ถ่ายกับน้องนางล่ำชื่อหยังก่อนเนาะ
ชื่อไอค่ะ
ชื่อไอ้บ่เออน้องไอเด้อครับเด้อติดต่องานงานล่ำงานลำบวงสรวงได้ครับเนาะงานลำบวงสรวงได้ครับเนี่ย พ่อใหญ่การแนะนำให้เด้อครับเด้อ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับผม